เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะ เข้าสู่เกม Plant วี เอส Undead นะฮะ ก็มาดูกราฟชั่วโมงกันสักนิดหน่อย คือประมาณวันที่ ยี่สิบ เอ่อ สิบเก้า ยี่สิบ นะฮะ ก็เริ่มไต่ขึ้นมาจากที่ว่ามันย่อค่อยๆย่อลงไปเรื่อยๆ ทีนี้หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ เหตุผลก็เพราะว่าคาดการณ์ว่า สามจุดศูนย์ ในจะมาในเดือนนี้ แต่สำหรับผมก็คือไม่ว่ามันจะมาเดือนนี้หรือเดือนหน้า มีคนที่คิดว่าซื้อตอนนี้ดีกว่าไปซื้อตอนนู้น ก็จะมีพวกเล่นซื้อตุนกับซื้อเล่นรอบ ซื้อตุนก็ซื้อไป ส่วนรอบเออคนเล่นรอบก็นี่ก็เทขาย ก็จะมีการคนซื้อกลับซื้อขายเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากเออเยอะแยะ ส่วนผมก็คือหาได้จากเกมก็อาจจะยังไม่ขาย เพราะว่ามันไม่ใช่ราคาที่ผมอ่าไม่ใช่ราคาที่ผมตั้งใจจะขายไว้ ก็อ้าวไม่ได้สลับเชนโอเคก็มีประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด พี วี ยู นะฮะ แล้วก็ต้นไม้อีกประมาณ สิบเก้า ต้น แล้วก็ต้นไม้อีก สอง ต้น ก็ประมาณนี้ ก็จะเน้นพวกสายฟ้านะฮะ อ่า ให้ดูสายฟ้าก่อนเลย สายฟ้าก็จะเน้นสีแดง สีแดงประมาณ อ่า หกต้น แล้วก็สีเขียว สาม ต้นมีธาตุแสง เอ่อ ไฟฟ้าแล้วก็เหล็ก อะไรประมาณนี้ ก็มีเยอะก็ยังไม่ขายครับ ก็คือมันอย่างที่ผมบอกมันไม่ใช่ราคาที่ผมอยากจะขายแล้วก็ไม่คิดที่จะเอาไปแลกเปลี่ยน หนึ่งพันห้าร้อย ต่อ หนึ่ง พี วี ยู ก็ไม่คิด คือปล่อย ปล่อยดอง อันความจริงผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะ ในการปล่อยดอง แต่ด้วยความที่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องหาเงินจากไอ้เกมนี้แล้วก็ เออไม่ใช่ดิ จะบอกว่าราคามันถูกไปจนดองไว้ดีกว่าขายประมาณนี้ อาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้ใครจะไปรู้ ส่วนราคาต้นไม้ก็ขอบอกเลยว่ายังเท่าเดิมกันอยู่นะฮะ ก็คือทุกถูก ต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่อ่ะเจ็ด เจ็ดเหรียญ ตอนนี้ก็ประมาณห้าบาทเจ็ดห้าสามสิบห้า สามสิบห้าบาทต่อต้น เป็น เอ็น เอฟ ที ที่ถูกโคตรๆ แต่ถึงถูกอย่างนั้นก็อัตราคืนทุนก็คือ ยังการันตีว่า ตอนนี้นะ ยังการันตีว่า ระยะยาว เพราะว่ามัน ไม่เห็นสัญญาณที่จะมาช่วยกระตุ้นในการขึ้น เลยสักนิด ด้วยความที่ว่า สามจุดศูนย์ ไม่มาสักที ตอนนี้ก็น่าจะเป็นระบบ สองจุดเจ็ด ก็คือจะเริ่มเป็น เล่นในเว็บได้แล้วนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ ส่วนคลิปอื่นๆที่จะเข้ามาเล่นก็คือ ดูจากที่อื่นเพราะว่าผมจะไม่แนะนำให้มาเข้ามาเล่น อันนี้เป็นการจำลองแบบ Android นะครับผม แต่เราเล่นในเว็บได้ไงเนี่ยฮะ เวอร์ชัน สองจุดเจ็ด คิดว่ามันจะมี สองจุดแปด แล้วก็ สองจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ ที่คิดไว้ก็คือคิดเผื่อ ถ้าจู่ๆผมลงคลิปนี้ไปปุ๊บแล้วมันจู่ๆมันก็ฟาด สามจุดศูนย์ Merry Christmas มาก็ ก็ไม่รู้สินะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งถึงจะมีต้น เอ็น เอฟ ที เยอะแต่สุดท้ายก็คือผมไม่สามารถปลูกทุกฤดูได้ก็คือ ฤดู เอา อ๋อ ต้องหาจากในนี้ ผมไม่สามารถปลูกฤดูร้อนได้เลย เพราะว่าผมไม่มีต้นแสง ไม่มีต้น อ่า ต้นที่ปลูกในซัมเมอร์ได้ก็คือช่างมัน ผมก็เลยเน้นแค่ธาตุสายฟ้าที่ปลูก ฤดู ฤดูใบไม้ผลิกับ ต้นเหล็กปลูกในฤดูใบไม้ร่วงแทน ก็มีอยู่แค่นั้น ก็เล่นได้ปกตินะครับ ก็ แนะนำครับแนะนำ แนะนำว่าเล่นในเว็บกันดีกว่า เพราะว่าบางคนยังถามว่า เอ้ย ยังเล่น ในมือถือไม่ได้อีกหรอ คือแบบ ก็เล่นในเว็บแล้วอะ แล้วก็จะมีคนบางคนบอกว่า เออ เล่นใน มือถือ เบราว์เซอร์ Kiwi ไม่ได้ อันนี้ผม ผมแนะนำอะไรนะ แนะนำให้เปิดโหมดเต็มจออ่ะคุณ ผมไม่รู้ว่าจะเปิดยังไง เพราะว่าผมไม่ได้เล่นใน Android ถ้าเกิดผมเล่นใน Android ผมจะไอ้นี่ดีกว่า ก็คือไปโหลดแอปของมันดีกว่า อ่ะ เนี่ยครับก็คือปลดในหน้าแรกแล้วก็ เข้าในโหมดของฟาร์มนะครับ เนี่ยครับโหมดฟาร์มมันจะอยู่วันที่สองแล้วก็ดาวน์โหลด ก็จะมีของ Android กับ iOS iOS ก็บอกเลยว่าคือต้องแย่งอะฮะดวงดีและทีเผลอ ถ้าดวงดีและทีเผลอมันก็จะก็ได้ ลองคิดสภาพ Axie นะครับ Axie ในปัจจุบันนี้ก็คือยังเป็น Test Flight อยู่ ถ้าถามว่าไอ้ Axie เปิดมาตั้งสามปียัง Test Flight อยู่กับไอ้เกมไอ้นี่เปิดเมื่อ อะไรนะกรกฎาเองเนี่ยมันจะมีแล้วเหรอ เป็นไปได้ยากก็คือ เอ็น เอฟ ที บางเกมมันมันต้อง test flight เท่านั้นอ่ะ มันมันมีความปลอดภัยที่ต่ำต้อย ต่ำเตี้ยเล่ดินอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าถาม iOS ก็คือ ทำใจเถอะครับ ถ้าหาหาถ้าหาทางไม่ได้ก็คือทำใจอย่างเดียวเลย ไม่งั้นก็คุณก็ใช้อารมณ์แบบดวงดีและทีเผลอจู่ๆก็นึกอะไรไม่รู้มาจิ้ม test flight แล้วก็จิ้ม พี วี ยู แล้วก็เข้าได้เฉย เพราะว่ามันมีคนสละสิทธิ์ออก มันก็เลยเหลือที่ให้สำหรับคุณเข้าพอดีอะไรประมาณนั้นก็ ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วกันนะ ถึงตอนนั้นก็ก็ยินดีด้วยแล้วกันที่เข้าเล่นได้ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือจะมาบ่นว่า เหรียญราคามันขึ้น เพราะว่ามีคนเริ่มช้อน ก็เลยคิดว่าถ้า สามจุดศูนย์ มาอาจจะพุ่งทะยาน to the moon หรือ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ สำหรับผมก็คือมีประมาณ ต้นมีต้นขนาดสิบ สิบอะไรนะ ห้า สาม สิบห้าแล้วก็สิบหก สิบเจ็ดต้นแล้วก็บวกอีกต้นแม่สองต้นก็เป็นสิบเก้าต้นเนี้ย พร้อมกับ พี พี ยู อีกเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ดอง แอล อี ไว้อีกแค่ สามหมื่น ก็คือ ถ้ารุ่งก็ดีถ้าไม่รุ่งก็ ก็ทำใจ <laughs> ก็ อยากจะ อยากจะทำคลิปไว้สักนิดนึงก่อนที่ สามจุดศูนย์ จะมานะ บนก่อน สามจุดศูนย์ จะมาก็คงจบเพียงแค่นี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงขณะนี้ครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สรุปได้อย่างเดียวว่า เห็นราคามันขึ้นก็เลยอยากจะโม้สักหน่อย ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ